โอ้ยกางเกงจ้าบมาก ลายสก๊อต อันนี้ที่อยากกิน ข้าวเหนียว อยู่ในขนุน
บอกหมายเลขบัญชีมา
โอ้ ลูกค้าแน่นร้าน บรรยากาศหลังร้าน สุดครับวันนี้ เช้านี้ออกจากโรงแรมแวะมาเดินเล่นที่ จริงใจวิลเลจ ถึงแล้วครับเป้าหมายของเราเช้านี้อยู่ด้านหน้า จริงใจมาร์เก็ต ตลาดเขาเปิดตั้งแต่เช้าแต่ว่าตอนที่เรามานี่ประมาณเที่ยง แดดกำลังจ้า โอ้บรรยากาศดีครับ น่าเดินเล่นมากๆ โซนนี้มีเครื่องประดับ กระเป๋าสาน อันนี้น่ารักเลยครับกระเป๋าใส่แว่นตา ใส่มือถือได้ ร้อยเดียว อันนี้น่าจะเป็นพวกเทียนหอม อันนี้เป็นงานไม้แกะสลัก เข้ามาด้านในจะเป็นจุดที่ น่าจะมีร้านค้าเยอะมากๆอีกจุดหนึ่ง โซนนี้สวยครับ
装零钱的啊。
กระเป๋าสวยดี เป็นงานแบบ คล้ายๆ เอาผ้ามาปักเป็นลวดลาย เสื้อผ้า พาดูโซนนี้รอบๆก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปโซนอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นเหมือนตลาดขายพวกของกิน น่ามาเดินเล่นแบบ ชิลๆมากที่นี่ โอ้ยกางเกงจ้าบมาก ลายสก๊อต อันนี้เท่ดีเลยหม้อห้อม คล้ายๆนะครับ กระเป๋า รองเท้าร้านนี้สวย งานหินแกะสลัก ต้นไม้ เครื่องปั้นดินเผา
ไม่ชินแล้ว เออให้ลูกค้ายืนรอดีแล้ว
เครื่องเงิน เดินเพลินเลยครับ ตลาดใหญ่มาก นอกจากร้านขายของก็จะมีร้านอาหารดังๆนะ อันนี้ร้านรสนิยม เดินมาดูโซนขายอาหารนิดนึงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เป็นพวกผักผลไม้ออร์แกนิก กล้วยหวีละสิบห้าบาท ถ้าลูกใหญ่หวีใหญ่หน่อยก็สามสิบบาท ขนมปังปิ้ง อันนี้มีเค้กมะพร้าวด้วยนะครับ ดูน่ากินมาก ร้านนี้ขายอะไรคนเยอะจัง ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวเกรียบปากหม้อครับ ดูวิธีการทำข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง อันนี้เป็นน้ำสมุนไพรนะครับ พวกน้ำกระเจี๊ยบ อันนี้เป็นหมูทอด โหหอมเลยครับ หมูทอด ปลาแดดเดียว หมูสะเต๊ะ ปลาทอด อ๋อ นี่เป็น ร้านนี้น่าสนใจครับ เป็นร้านขายขนม เขามีเยอะมากเลย แล้วก็ เวลาเราจะเอาขนมชิ้นไหนเราก็หยิบใส่ถาด
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้าบาท ได้ไหม
ลองเอาข้าวเหนียว ขนุนหน่อย ไม่รู้จะร้อนในเปล่า นี่นะครับ อันนี้ที่อยากกิน นี่ครับข้าวเหนียวในขนุน อืม อร่อยดี อร่อยครับข้าวเหนียวขนุน อืม นี่ขนม ขนมใส่ไส้เขาจะเป็นสีออกฟ้า กะทิเขาอร่อย ข้าวเหนียวปิ้ง อืม ผัดหมี่อร่อยมาก เข้าไปในท็อปกรีนหน่อยครับ ด้านในส่วนมากจะเป็นพวก ของฝาก น่าจะเป็นสินค้าที่ถูกใจนักท่องเที่ยวมากกว่า มีร้านอาหาร ซื้อกระทงด้านใน ท็อปกรีนมา หนึ่งกระทงนะครับ จะเอาไปลอย สวยดี รบกวนถามนิดนึงได้ไหมฮะ ตลาดนี่เขาเปิดทุกวันไหม โซนเนี้ย
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ถ้าเป็นถ้าเป็นบูธ
อ่า โซนนี้นะ โอเค
แต่ว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์มันจะเป็นในอาคารอย่างเงี้ย
อืม เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
อืมจันทร์ถึงศุกร์สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มแล้วก็เสาร์อาทิตย์หกโมงถึงสองทุ่ม
อ่า หกโมงถึงสองทุ่มขอบคุณมากครับ
แต่ว่าถ้าตลาดจะอยู่ถึงแค่บ่ายสามนะ
บ่ายสามนะ ย่านๆเนี่ยนะ ขอบคุณมากครับ ร้านข้าวซอยแม่สาย โอ้โห คนแน่นเลย มาเชียงใหม่ เราต้องกินอาหารเหนือ มื้อเที่ยงฝากท้องที่ร้านนี้ครับ Huen Muanใจ๋
ของใครอะบอกหมายเลขบัญชีมา
โอ้ ลูกค้าแน่นร้าน พาเดินชมบรรยากาศภายในร้าน ร้านสวยครับ ร้านใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าลูกค้าเยอะ เมนูมีอะไรน่าสนใจบ้าง อื้อหือ น่ากินทั้งนั้น
แกงจอผักกาดค่ะ
อันนี้จอ
อาหารมาแล้วครับ ชุดนี้เป็นออเดิร์ฟรวม ข้าวซอยไก่ จ้อผักกาด คั่วหมู แล้วก็อันนี้เป็น ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำพริกหนุ่ม ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวรสชาติดีนะ ลาบคั่วหมู โดนมากๆสั่งข้าวเหนียวเปียกลำไยมาหนึ่งที่ครับ ขนมอร่อยครับ อร่อยมากครับ Huen Muan Jai อร่อยทุกเมนู มาเชียงใหม่ลองแวะมาทานกันดูนะครับ ของจริงครับร้านนี้ ถ้าเอารถมาเขาจะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงข้ามเข้าซอยแม่สาย รับจอดรถ เขารับจอดค่าจอด สามสิบบาท สะดวกมาก เพราะว่าถ้าไปจอดที่ร้านนี่ จะไม่พอจอด จอดตรงนี้ดีกว่าเสียตังค์แต่ว่าสบายใจ แวะเข้ามาที่เก๊าไม้รีสอร์ท เขามีคาเฟ่แล้วก็ห้องพักด้วย เดี๋ยวจะลองถามดูว่าห้องพัก มีว่างไหม ถ้าเกิดมีว่าง อาจจะพักที่นี่ นี่ครับเป็นจุดต้อนรับของเขา โอ้โหด้านในนี้ต้นไม้สูงใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นสุดๆ เช็คอินเสร็จแล้วก็ เดินเข้าไปด้านใน ที่พักจะอยู่ด้านใน ลานจอดรถจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ขวามือ ใครที่ไม่พักมาคาเฟ่เขาได้ เพราะว่าจริงๆคืนนี้ก็กะตั้งใจจะพักในเมือง แต่ว่ามาเชียงใหม่ก็อยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาติบ้างก็เลย ลองออกมาขับรถเล่นนอกเมือง แล้วก็แวะมาที่เก๊าไม้ เพื่อที่จะ มานั่งคาเฟ่เขา สวนสวย คาเฟ่โรงบ่มพ่อเลี้ยงบิสโทร โรงบ่มใบยาสูบอิฐสมบูรณ์ นะ ก็เป็นโรง บ่มใบยาสูบเก่า คาเฟ่โรงบ่ม บรรยากาศหลังร้าน สุดครับวันนี้ เตาชา นอกจากร้านกาแฟร้านนี้จะเป็นร้านน้ำชา อยู่ถัดเข้ามา แต่เหมือนคนจะแวะกินกาแฟเยอะกว่า ส่วนตรงนี้เป็นร้านอาหาร พ่อเลี้ยงครับ ชื่อร้านพ่อเลี้ยง วันนี้เรามาพักที่เก๊าไม้รีสอร์ท ในห้องพัก ขนาดโอเคครับ มีโต๊ะนั่งทำงาน ห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำใหญ่มาก มีชา กาแฟเตรียมให้ มีกาน้ำร้อน มีน้ำให้สองขวด โอเคครับเพื่อนๆ ห้องก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศด้านในที่พักยามเย็นพามาดูต้นมะขาม โห ต้นแบบใหญ่มาก น่าจะแบบห้าหกคนโอบ ใหญ่จริงๆครับ โอ้โห ไม่อยากเชื่อว่าต้นมะขามมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูครับ ถ้าตั้งกล้องได้นะ โอ้ เป็นต้นมะขามที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เจอ โอ้โห พาออกมาดูไกลๆ นี่ครับ โอ้โห สูงแล้วก็ใหญ่ มาฝากท้องมื้อเย็นที่ร้านพ่อเลี้ยง มื้อเย็นครับ ต้มยำไก่บ้านใบมะขาม ผัดผักรวมมิตร แล้วก็คอหมูย่าง
เราเอาโรงบ่มใบยาสูบครับ มาออกแบบใหม่ให้กลายเป็นห้องพักให้กลายเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็เนี่ยครับร้านชาครับ
อ๋อคิดคิดว่าโรงบ่มนี่มันเป็นแบบเลิกไปแล้ว เราคิดว่าเลิกไปแล้ว
ใช่ครับ
เลิกแล้วเหรออ๋อ
ใช่ เราเลิกกิจการโรงบ่มตั้งแต่ปีสองห้าสามห้าครับจริงๆครั้งสุดท้ายบ่มมาจนถึงปีสองห้าสามเจ็ด
อ๋อ
จนกระทั่งปีสองห้าสามแปดเริ่มมีการก่อสร้างร้านอาหารนะครับเอ่อช่วงเส้นนี้ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ไปจนถึงดอยอินทนนท์เมื่อก่อนไม่มีโรงแรมไม่มีร้านอาหารเลย
อืม อื
เขาก็เลยเริ่มสร้างร้านอาหารก่อนเพื่อให้ช่วงเย็นน่ะมีคนมีมีร้านอาหารที่คนมาหากินได้เริ่มจากขายแค่ผัดไทยหอยทอด
ม อ๋อ
จนขยายมาเป็นร้านอาหารเก๊าไม้ล้านนาจนสองห้าสี่ศูนย์มาเปิดมาเป็นเอ่อเก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับข้อมูล
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
เพียงแต่ว่าเราเปิดขายทั่วไปไม่ได้มาซื้อกับเราที่นี่แล้วเอากลับไปได้ก็มีทั้งแยมขอบคุณมากนะครับผมรบกวนในเวลา
ก่อนกลับกรุงเทพแวะมาที่ตลาดวโรรสซื้อของเดินเล่นพ่อค้าครับพ่อค้าตัวน้อยมีให้ชิมด้วยขอบคุณมากครับอื้อหือคืนนี้มาพักที่นี่ครับบ้านน่านอนอุทัยธานี
ใช่ค่ะ
ป้ายร้านครับกุ้งเผาทองชุบ บรรยากาศดีวันนี้ลมพัดเย็นๆ